สวัสดีค่ะทุกคน Oh my god วันนี้มาแบบเป็นไงสีขาวมีปีกด้วย น้องเป็น ปีกอะไรไม่รู้เหมือนปีกนางฟ้าเราเป็นปีกผีเสื้อเท่าที่มีมีไม้คทาด้วย กลับบ้านมาเกือบไม่ทันนี่ <laughs> จริงๆเนี่ยเขาดาวอยู่แล้วคือน้องพีพีกลับบ้านตอนไหนไม่รู้แต่ว่าฉันออกมาก่อน <laughs> ฉันต้องออกมาก่อนเดี๋ยวกลับบ้านไม่ทันนี่คือแบบว่าต้องกลับมาแต่งตรงแต่งตัวอะไรอีก เอ็ม วี นี้มีความ magic เยอะมากๆเดี๋ยววิวจะมาเล่าให้ฟังตอนหลังจาก React จบถ้ายังเหลือชีวิตอยู่นะที่แรกมีอะไรจะพูดเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าตอนนี้ลืมไปหมดเพราะว่ารีบแล้วก็โลกมากเต็มไปดมด้วย ซาวเริ่มมาก็อย่างนี้เลย อ๋อพี่ไฮเป็นคนทำเพลงให้ด้วยนะ นี่ก็น้องอีตันลูกแม่หมิวค่ะ
เธอน่ะโดนจริงอยากจะอิงอิงอิงเข้าไปซบเธอซบเธอ
เริ่มมาก็เลิศเลย
เธอน่ะโดนใจมากกว่าใครใครใครที่ฉันพบเจอ
เอ อ
พบเจอ หัวใจเธอมีที่ว่างแค่ไหน กว้างมากพอจะใส่ฉันได้หรือเปล่าเธอไม่มีใครแล้วจะอยากมีใจเป็นฉันได้หรือเปล่า
โอ้ยเนื้อเพลงก็เลิศชุดก็เลิศ
ที่ชอบที่ชอบที่จะลังเลลังเลลังเลไม่ได้ที่ชอบที่ชอบก็แค่เข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆอยู่ด้วยกันนานนานนานนิดมีเวลาให้เธอจังแค่นี้ If you wanna let me know
อื ม
ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว
เลิศโอ้ย
เธอทำให้ฉันเคลิ้มสุดๆอาจไปคิดอะไรจืดๆไม่สะดุด
แต่ละลุคอะ
ถ้าเธอไม่พูดว่าหยุด
ลุคไม่ซ้ำจำไม่ได้
ดูแลฉันก่อนชอบแบบไหนแล้วฉันจะบอกคิดว่าเธอก็ดูกันออกว่าจริงจังไม่ใช่ขี้หยอก ที่ชอบที่ชอบที่จะลังเลลังเล
เป็นการร้องสไตล์ที่แบบแปลกใหม่
เข้ามาเข้ามา
อุ้ย
อยู่ด้วยกันนานนานนานนิด
เซตฉากก็คือแบบ
If you wanna let me know
หอยแตงอย่าหนีดีว้าย
ทำตาเจ้า
แกเลิศอ่ะ
ยังไงไม่รู้
อุ้ย อุ้ย
แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว
อุ้ย
Oh baby you're so fine I wanna
พี เอ็มเหรอลูก
แต่เธอยังไม่มีใคร
เทพเจ้าพีพีค่ะ อ่ะ
จะมีใครในใจ
อ่ะ
แต่ฉันแค่เธอเท่านั้นที่รู้ There's nobody like
นี่ไงคานจริงๆด้วยอ่ะแก
ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไง
เขาหรือเราพี่ไม่ไหว
I wanna make you mine.
รอดก่อนอ่ะว้ายไม่ต้องเสนอเลยพี่จะวิ่งเข้าหาทันที Oh my gosh
Oh baby you're so fine, I wanna make you mine. แต่เธอยังไม่มีใคร ฉันขอเสนอตัว
แล้วสรุปหางอยู่ตรงไหนนะ หางมีจริงไหมหรือฉันมองไม่ทัน ทุกคน ทุกคนเข้าใจละทุกคนเข้าใจแล้วปะหายใจแทบไม่ออกหายใจแทบไม่ทัน มือข้างนี้กำแน่นมาก มือข้างนี้กำแน่น แกคือแบบที่แรกอะบอกไว้ตั้งแต่ <laughs> เป็นไมค์ไปเลย บอกไว้ตั้งแต่ช่วงที่แบบปล่อย artwork ออกมาหลาย ๆ ตัวใช่ไหมล่ะคะ คือเรา <laughs> คือเราอะรู้สึกได้ว่า อ่า เริ่มแรกปล่อยมามีหาง เป็นลุคแบบแซบๆ มีปีก แล้วก็ลุคแบบเท่ๆ แต่ว่าเป็นกางเกงขาสั้น คือเป็นแบบเหมือนกับแบบทรงผมกับเสื้อหนังที่มันดูแบบลุคแบบดู cool ๆอะค่ะ แต่ว่าเป็นกางเกงขาสั้นอะไรแบบนี้ใช่ไหม เรารู้สึกว่าแบบ มันหลากหลายจนแบบจับทางแทบไม่ถูกว่าจริง ๆ แล้ว เอ็ม วี เนี้ยเขาแบบว่าคือเหมือนแบบเหมือนอยากจะเล่นลูกเล่นแบบเยอะมากจนแบบเขาอะสนุกแต่เราแบบเฮ้ยจะเอายังไงนะตกลงจะมาแบบไหนอะไรยังไงขนาดว่าระหว่างดู เอ็ม วี อะยังลุ้นตลอดที่แรกอะเราก็เห็นอยู่ไม่กี่ชุดเนาะเพราะว่า teaser มีอยู่ประมาณสองชุดแล้วก็เห็นประมาณ สองสาม ชุดแม้เท่าที่เห็นก่อนที่จะดู เอ็ม วี อะค่ะถือว่า เอ็ม วี นี้เป็น ออฟฟิศที่เยอะอยู่นะคือ เอ็ม วี ก่อนๆอะพีพีเคยถูกพูดถึงเรื่องชุดเยอะตั้งแต่แบบ เอ็ม วี แรกๆใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าพอมาเปิดค่ายของตัวเองอะก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนเยอะขนาดนั้นหรอก็เยอะแหละแต่ว่าเรียกได้ว่ากลับมาคืนฟอร์มด้วยความที่แบบว่าเพลงมันแซบด้วยล่ะค่ะชุดเพลงนี้มันเลยแบบมีความแซบเยอะเป็นแบบจะว่าไงดีอะจริงๆแล้วชุดมันอาจจะเป็นชุดธรรมดาด้วยซ้ำนะแต่ว่าด้วย inner ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือยกเว้น <laughs> ชุดที่แบบว่าเป็นขาดขาดที่เป็นกางเกงขาดกับเสื้อขาดอะชุดอื่นจริงๆแบบมันก็ดูเหมือนปกติเนาะมันก็ดูแบบว่าก็ปกตินี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า sex appeal หนึ่งแล้วก็การนำเสนอ represent ออกมาเนื้อเพลงท่าทางคือมันนั่นแหละมันแบบตามเนื้อเพลงเลยเอาจริงๆแบบว่าพอฟังเนื้อเพลงอะให้ความรู้สึกแบบคล้ายๆ hot to hot อยู่นะมันแบบก็ฉันฮอตขนาดนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันจะยังเป็นประมาณว่าแบบเหมือนเธออะแบบว่าฮอตมากร้อนรุ่มแบบเหมือนแบบทำให้ฉันแบบอยากจะแบบเข้าไปหามากๆอะไรแบบเนี้ยแบบว่าอยากจะเสนอตัวให้เธอมากๆอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า เอาจริงๆไหม <laughs> คล้ายๆคำว่าแบบฟ้ารักพ่อป่ะจริงๆจริงๆพ่อคืออาจจะเป็นพี่กระเทยอะไรแบบนี้ก็ได้ไงเออซึ่งแบบ ดู เอ็ม วี อ่ะดู เอ็ม วี อ่ะคนที่แบบอยากจะเสนอตัวเนี่ยอาจจะเป็นแบบอีตันอยากจะแบบเสนอตัวให้พีพีก็ได้นะคือมันแบบ โอ้โหเยี่ยแต่งจริงแบบแพมเพิร์ดแพมเพิร์ดชุ่มแล้วชุดที่เซอร์ไพรส์ที่เรากรี๊ดหนักสุดคงจะเป็นชุดทะเลทรายเนาะเพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะพีพีใส่ชุดที่มีความเป็น ยูนิเซ็กมาเยอะใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าพีพีก็จะมีสไตล์มีแนวทางที่ส่วนใหญ่พีจะใส่ถ้าไม่ see-through ไม่ glitter ก็จะเป็นแบบแนบเนื้อเลยแล้วก็จะมีแบบอาจจะเป็นเส้นไขว้ๆอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าคราวเนี้ยวิวยังเพิ่งคิดไปก่อนหน้านี้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเต็นน้องเต็น เอ ซี ที อะค่ะเขาไปงาน Fashion Week เหมือนกันใช่ไหมไล่เลี่ยกันอะไรแบบนี้กับพีพีซึ่ง <laughs> ชุดล่าสุดที่น้องเต็นใส่ก็จะมีความพลิ้วๆซึ่งส่วนใหญ่เวลาน้องเต็นไปงาน Fashion Week หรือว่า อะไรที่เป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเต็นก็จะมีสไตล์การแต่งตัวที่แบบชัดเจนว่าเขาจะชอบเขาจะชอบใส่อะไรที่มันแบบมีความพลิ้วๆหรือมีความแบบ see-through อะไรเป็นทรงอย่างนี้แล้วเราก็คิดว่าแบบพีพีก็จะมีความเซ็กซี่ในในทรงแบบนี้คือมีความเซ็กซี่แบบ sex appeal สูงเหมือนกันทั้งคู่แต่ว่ามีสไตล์เสื้อผ้าที่เลือกอะชัดเจนดีอะไรเงี้ยแล้วก็นึกนึกอยู่ว่าแบบเออยังไม่เคยเห็นพีพีใส่แบบผ้าพลิ้วๆอะไรแบบนี้แบบแบบอย่างนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ดีแบบเฮ้ย มีเลยก็แบบดีลุคนี้ก็ดีถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ใส่อีกบ่อยๆนะเราว่ามันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ทำให้คนได้เห็นมันไม่ได้ว่าคนได้เห็นพีพีนะคะแต่ว่ามันเหมือนแบบสร้างความเคยชินในสายตาให้กับคนทั่วไปอะไรแบบนี้เหมือนกับที่พีพีทำมาตลอดแล้วก็เหมือนคนเห็นแล้วมันก็แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกนี่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยผู้ชายใส่ไม่ได้นี่อะไรแบบนี้คนเริ่มเปลี่ยนทัศนคติเพราะพีพีกันก็เยอะเพราะฉะนั้นทุกการ represent ออกมาของพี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 อาจจะไม่ได้ตั้งใจ ที่จะคิดมาว่าว่าแบบมันจะต้องได้แบบ เป้าหมายอะไรอย่างนี้ขนาดนี้หรอกแต่ว่า มัน มันสร้าง มันเกิดปรากฏการณ์ขึ้นได้ตลอดจริงๆเราเราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเอาจริงๆกางเกงอื่นๆอ่ะเป็นกางเกงแบบขากระบอกด้วยซ้ำอ่ะที่แบบ ที่ไม่ใช่กางเกงยีนขาดนะคะเป็นแบบธรรมดามากเลยแต่ว่า sex appeal เนาะ อะไรใดๆ จริง ส่วนใหญ่จะเน้นที่เสื้อเนาะอย่างเสื้อที่มีน้ำอ่ะซีนนี้ก็น่าพูดถึงเหมือนกันว่ามันเหมือนมันจะมีน้ำที่ดูเหมือนเซตขึ้นแบบ ซี จี ขึ้นแล้วก็มีน้ำที่เหมือนกับเกิดขึ้นจริงเดี๋ยวขอดูอีกทีว่ามันน่าจะเป็นน้ำที่เกิดขึ้นจริงได้บ้างไหม อันเนี้ยนะ โอ้ พอจะเป็นไปได้อยู่นะไอ้ช่วงที่น้องเต้นแล้วมีน้ำข้างหลังอ่ะอาจจะเป็นไปได้ ถ้าเต้นคือเลิศมาก เวลาน้องไปโชว์ต่อจากนี้ อย่างเช่นงานวันพรุ่งนี้ เต้นไหมเลื้อยไหมถามแค่นี้ น้องต้องเลื้อยนะ ทุกงานนะ ถ้าร้องเพลงเนี้ย ไม่ได้นะ ไม่ยอมนะ แม่ไม่ยอมนะ ถึงแม้ว่าเวลาน้องเลื้อยบนเวทีอะเราจะมองไม่เห็นเพราะว่าแบบมันมันระดับมันต่ำกว่าสายตาใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรเลื้อยเลย อนุญาตให้เลื้อยเลย เอาเลยทุกงานพื้นร้อนไม่ต้องสนลูกใส่ถุงมือไปเลย กันร้อนเลื้อยเลยลูก แล้วฉันหยุดที่แบบซีนแบบเซ็กซี่สุดอะที่นอนแล้วก็ยกขาขึ้นมาข้างนึงแล้วแอนตูดนิดนึงอะกับเนื้อเพลงที่ว่าอู้ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้ โทษนะ ยังไม่เห็นอีตั้นทำเลย เห็นหนูทำอยู่คนเดียวลูก เห็นหนูแบบแพรวพราวสุดอยู่คนเดียวลูก สะใจอะมันได้แม่ มันได้แม่เผลอๆคือแม่ได้ลูก แม่ได้ลูกพอแล้วก็การร้องครั้งนี้เนาะ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นแรปอะแต่มันเป็นเนื้อที่เหมือนกับแบบพูดพูดบ่นบ่นใช่ไหมเราไม่รู้ว่าต้องใช้คำว่าอะไรเนาะ เพราะว่าเราก็แบบอาจจะไม่ได้ professional ในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ทุกคนน่าจะจับสังเกตได้แหละว่าแบบมันจะมีความแตกต่างจากเดิมอยู่เรียกได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ให้น้องได้ challenge อะไรหลาย ๆ อย่าง production แบบเศรษฐินีจริง ๆ อย่างที่บิวกินพูดเนาะ มันใช้เงินเยอะจริง ๆ อะเฮ้ยรำคาญปีกเบี้ยวทำไงดี เราคิดว่ามันก็คุ้มค่าที่แบบจะลงทุนอะคือมันแบบทั้ง ซี จี ทั้งแบบเซตฉากขนาดฉากที่เลื่อนเข้ามาให้ใกล้กันเป็นกำแพงเลื่อนเข้ามาใกล้กันนะคะ อันนั้นก็ต้องทำเซตขึ้นมานะ เห็นแล้วนึกถึง Daily Magic ตอนสุดท้ายที่เลื่อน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 แผ่นเหมือนกันอะเออคิดถึง Daily Magic เลยตอนนั้นที่ฉันแบบยิ้มยิ้มนิดนึงคือคิดถึงสิ่งนี้อยู่ มันแบบสวายเนาะมันก็แบบฟินนิดๆแค่กำแพงเลื่อนเหมือนกันฟินเพลงแบบ ในร้านเหล้าในแบบในแบบสังสรรค์คาราโอเกะคือแบบเปิดฟังคนเดียวในห้องน้ำก็คือแบบมันต้องเต้นมันต้องแบบ โหไม่ได้จริงๆมันแล้วคือตอนที่หุ่นเทพี พีพีขึ้นมาน่ะ เอาตรงๆนะแวบแรก แวบแรกนะซีวอน เห็นเป็นซีวอน เอาง่ายๆ คือพระเอกมีไม่สามารถหนีไปไหนรอด ยังไงคุณก็กลับมาตายหลังที่ฉันแน่นอนค่ะ พูดไปว่าฉันขอเสนอตัวแต่ความจริงแล้วคือ ฉันเปิดโอกาสให้คุณเข้ามาจีบต่างหากค่ะ คุ้นๆ มันคุ้นๆ จริงๆ ตอนเริ่มเพลงมาก็แบบแอบคิดนิดนึงว่า อืมพล็อตมันก็คุ้นๆอยู่นะ แล้วก็ที่วิวบอกว่ามัน magic ใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าคือที่แรกอะแอบคิดไว้แล้วแหละว่าต้องเป็น production ของรุ่นพี่ที่มหาลัย แล้วก็แบบใช่จริง ๆ แล้วก็เพิ่งมารู้ช่วงใกล้ๆใกล้ๆ เอ็ม วี on เนี่ยแหละค่ะ ช่วงที่แบบปล่อย teaser เนาะปกติน้องวีเป็นคนตัดเหมือนเดิม ปกติน้องวีก็จะมาแบบ spoil ตอนช่วงที่แบบพวก teaser หรือแบบมีเริ่มมี key visual อะไรออกมาแล้วอะไรแบบนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะแบบของของศิลปินท่านไหนเนาะเราก็จะเห็นจากทวิตน้องหรือว่าจากแบบ story น้องว่าแบบอ่ะถ้าน้องลงปุ๊บแล้วแบบมีอีโมอีโมนิดนึงก็คือโอเครับรู้แล้วว่าน้องวีทำน้องวีก็เป็นรุ่นน้องที่คณะเหมือนกัน แล้ววีเพิ่งรู้วันนี้อีกเพิ่มเติมที่แรกเราก็ว่าแบบว่าเฮ้ยมัน magic มากๆแล้วเพราะว่า ไม่รู้สิมันอาจจะเคยเกิดขึ้นมั้งคะ แต่ว่าวิวยังไม่เคยเจอเองแล้วกันค่ะ เพราะว่านอกเหนือไปมากกว่านั้นคือเพื่อนก็บอกว่าทีม art ก็เป็นทีมเพื่อนในมหาลัยอีก ก็ก็คือที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือทีมที่แบบจบมาจากนวัตกรรมมสว ภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลก็ได้ว่าครบทุกเอกเลยนะ การแสดงอ่าผลิตแล้วก็ออกแบบ ครบปังมากปังไม่ไหวคือแบบดีใจมากจริงๆ เพราะว่า ปกติก็จะแบบเห็นว่าแบบอ่ะอ่ะน้องวีไปตัดให้ เอ็ม วี นี้อ่ะพี่เนทอ่ะ director เนทอ่ะกำกับให้ เอ็ม วี นี้หรือว่าแบบเหมือนแบบแยกๆกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ ไม่คิดว่าแบบจะเป็นการรวมเด็กนวัดได้แบบเยอะขนาดนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วแบบภูมิใจภูมิใจทั้งแบบกับพีพีแล้วก็กับ กับสิ่งที่มันออกมาค่ะ เพราะว่า ทุกๆเขาเรียกอะไรทุกๆฟันเฟืองอะ่ะ มันทำให้เกิดสิ่งนี้มา ได้อะอย่างที่เราเห็นเลยว่ามันมาได้ขนาดเนี้ย อยากจะขอบคุณทุกคนมากจริง แล้วก็อ้อวันนี้คือด้วยความที่แบบเป็นคนใกล้ตัวเนาะก็เลยเหมือนทักไปหาเพื่อนว่าแบบเอออยากจะแบบ <laughs> ส่ง food support ให้นิดนึงเป็นแบบการขอบคุณตอบแทนที่แบบว่าเราเห็นว่าการถ่าย เอ็ม วี ครั้งเนี้ยแบบว่า มันหนักหน่วงมากจริง ๆ เราเลยแบบอยากจะแบบให้อะไรเขาเล็กๆน้อยๆในฐานะมัมหมี่ <laughs> พีพีอะไรแบบเนี้ยแต่มันอาจจะแบบเล็กๆน้อยๆมากๆเลยนะ แต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะแบบ enjoy eating นะคะ พอเราได้รับมาขนาดเนี้ย เราก็แบบอยากจะให้อะไรกลับไปบ้างคือนอกจากจะฝากแบบเพลงดีๆ เอ็ม วี ดีๆ เพลงใหม่ของพีพีฝากศิลปินที่ พัฒนาขึ้นทุกวันแล้วก็ shine ในความเป็นตัวเองได้ขนาดนี้กว่าจะมาถึงวันนี้เราพูดซ้ำๆว่ามันไม่ง่าย คือเรายังอยากจะพูดซ้ำๆอยู่เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาดู เราจนถึงตอนนี้เป็นมีคนใหม่เข้ามามากน้อยแค่ไหน แต่ว่าอยากจะบอกว่า ตอนที่ทุกคนเห็นพีพีอาจจะเป็นตอนที่เขา shine แล้วก็ได้ หรือแบบตอนที่เขาแบบเห็นเขาตอนนี้แล้วเมื่อไม่นานมานี้แต่จริงๆแล้วกว่าที่จะมาเป็น พีพีที่กล้าได้ขนาดนี้แบบว่า respect ตัวเองกล้าที่จะ present ออกมาได้ขนาดนี้เราเราเรากล้าพูดเลยว่าน้องผ่านอะไรมาเยอะจนถึงวันนี้น้องก็ยัง เจอคำแบบไม่ดีอยู่แน่นอนว่าแบบบนโลกใบนี้มันคงแบบไม่มีทางที่แบบคำพวกนี้จะหายไปแต่ว่าพีพีแข็งแกร่งมากแค่ไหน ทีมแข็งแกร่งมากแค่ไหน แฟนคลับแข็งแกร่งมากแค่ไหน เราเรารู้สึกว่านอกจากตัวน้องจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วอ่ะทางทีมทีมงานเองด้วยแล้วก็ตัวแฟนคลับเองก็แข็งแกร่งมากขึ้นด้วยเช่นกัน ถ้ามันไม่ได้มีอะไรผิดหรือว่าเดือดร้อน เราทำออกมาให้เห็นเหมือนที่น้องพีพีพูดอยู่ตลอดก็คือ เหมือนเขาเป็นคนที่เชื่อในการกระทำมากกว่าแบบคำพูดหรือว่าแบบตัวอักษรอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาทำให้เห็นเลยว่าแบบว่ามันเป็นอะไรยังไงไม่ต้องมานั่งแบบ คอยพูดคอยบอกเพราะเอาจริงๆใครจะพูดก็พูดได้ เราจะพูดอะไรยังไงก็ได้แล้วเฮ้ยเราแบบรักความยุติธรรมมากเลยค่ะ เราเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ ใครๆก็พูดได้ แต่ว่า ไม่ใช่ทุกคนจะแบบทำได้และทำให้เห็นจริงๆ คือไม่ต้องพูดเยอะ แต่ว่าทำให้เห็นเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือขอฝาก ทีมเบื้องหลังด้วยละกันนะคะ คือจริงๆ ทีมตัดต่อด้วยความที่แบบวิวรู้จักน้องวีคนเดียวใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าเบื้องหลังอะ editor ก็จะมีทั้งแบบ ซี จี เกรดสีนู่นนี่นั่นโน่นคือแบบก็มีก็มีทีมของเขาอยู่ใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็เห็นน้องพูดอยู่ว่าเป็นทีมเดียวกับที่ทำ เอ็ม วี โฟร์ อี Vroom Vroom ซึ่งแบบ Vroom Vroom คือแบบ เรียกได้ว่า <laughs> ซี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยหรือเปล่า จริงๆ คือแบบ ซี จี แบบจุกๆ จริงๆอันนั้นคือจุกที่สุดเท่าที่เคยดูมาแล้วของน้องวีอะไรเงี้ยเท่าที่จำได้นะ น้องก็บอกว่าเป็นทีมเดียวกัน คอมยังร้อนอยู่เลย <laughs> ชอบชอบตรงนี้มากว่าคอมยังร้อนอยู่เลย จริงๆ น้องวีเคยตัด Fireboy มาด้วยหมายถึงว่าแบบพอนึกถึง ซี จี ที่ทำให้กับบิวกิ้นพีพีอะไรแบบนี้ก็เลยนึกถึงแบบ Fireboy อะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าจริงๆแล้วน้องวีก็ตัดให้บิวกิ้นกับพีพีมาหลายตัวนอกจาก เอ็ม วี ก็มี แล้วก็ทีม Production Director Net จริงๆวิวถ้าจำไม่ผิดอ่ะวิวคิดว่ายังไม่เคยร่วมงานกับบิวกิ้นพีพีนะคะ เหมือนเหมือนถ้าถ้าสมมติเคยร่วมงานวิวน่าจะเคย เคยจำได้ว่าเคยพูดถึงมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือเราก็จะเห็นแล้วว่าทีมเนี้ยได้ทำ เอ็ม วี ได้ทำงาน production ให้กับหลายๆ ศิลปินเลยเป็นแบบ connection เยอะอยู่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยแบบเพลง T-pop ก็ด้วยหรือว่าเพลงแบบศิลปินไทยแบบในยุคนี้ก็ทำให้เยอะจริงๆ ทุกคนลองไปดูได้เป็นแบบงานปังๆ ทั้งนั้นเหมือนกันไม่ต่างจากน้องวีเลย ส่วนทีม art เราเพิ่งรู้ว่าเป็นทีมของเพื่อนเรา ซึ่งซึ่งเพื่อนคนนี้เราอาจจะแบบห่างๆกันไปหน่อย อาจจะยังไม่ได้เห็นว่าแบบช่วงนี้แบบเขาทำอะไรยังไงอยู่ แต่ว่าพอเพื่อนอีกคนหนึ่งอะบอกว่าแบบเพื่อนคนนี้ทีมเพื่อนคนนี้เป็นคนทำแล้วเรามาดู เอ็ม วี อะเออมันเป็น art ที่เยอะมากๆจริงๆ จริงๆ ขอบคุณทุกคนมากเลยสำหรับงานดีๆ แล้วก็ฝาก support ทีมเบื้องหลังทุกๆ ฟันเฟืองด้วยแล้วกันนะคะ เอาล่ะยาวมากๆแล้วเดี๋ยวจะต้องไปดูไลฟ์น้องพีพีต่อด้วย ไปกินข้าวด้วย ก็ถ้าใครยังไม่ดู เอ็ม วี นะคะ หรือว่าดูแล้วก็ไปดูอีกเนาะ เดี๋ยววิวแปะไว้ที่ท้ายคลิปเหมือนเดิม ใครดูแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ชอบชุดไหนกันบ้าง เม้นบอกไว้ได้นะคะ เอาละค่ะเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากเพลงน้องพีพีด้วยนะคะ เพลงดีเพลงเลิศปัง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 มากมากบ๊ายบาย